สวัสดีค่ะ พุ่มพวงฟาร์มมาแล้วค่ะ พอดีมื้อนี้ลูกชายเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ บ่สำบาย เลยได้มานอนโรงพยาบาลนะคะ อาการก็คือ ไข้ไม่ยอมลดแล้วก็ไอถี่ๆนะคะ นี่คุณหมอให้นอนโรงพยาบาลนะคะ คุณแม่ก็ค่อนข้างอยู่บ่ค่อยได้ถ้าอยู่ในห้องคับแคบแบบนี้เนาะ เคยอยู่ในป่าในดง เคยเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ในป่าอยู่กับกบกับปลานะคะ ตอนนี้คุณแม่ได้มาอยู่ในห้อง อึดอัดหลายนะคะ มาได้มานอนเฝ้าคนป่วย สิพามาสำรวจ หลังห้อง หลังห้องก็สิมีหม้องล้างถ้วยนะคะ มีข้างนอกตะแกรงนะคะ มีฮอดติบข้าวนะคะ พอดีแม่เลาห่อข้าวมาให้เลาย้านหิวข้าว ที่นอนก็มีหมอนกับผ้าห่มมาให้นะคะ คุณแม่ก็จะนอนตรงโซฟาตรงนี้นะคะ ก็ตอนกลางคืนก็ถ้าหนาวก็บ่ต้องเปิดแอร์ เพิ่นมีพัดลมมาให้ โทรทัศน์ก็บ่ได้เปิดนะคะ ตอนกลางคืน เพราะว่าสิรบกวนผู้ป่วยเนาะ ผู้ป่วยตอนนี้ก็ผ่านไปคืนที่สองก็มื้อเช้านี้ก็ยังมีไข้อยู่ พอดีตอนนี้สิบโมงกว่าแล้วเพิ่นมาวัดไข้ปรากฏว่าไข้มันลดแล้วนะคะ น้ำเกลือก็เบิดไปหลายปุกอยู่ แต่น้ำมูกอาจจะไหลนิดนึง นี่นะคะห้องประมาณนี้ห้องนี่เพิ่นก็มีตู้เย็นให้ มีไมโครเวฟให้ เสียบปลั๊กอยู่ข้างล่าง นี่เพิ่นก็สิมีถ้วยจานชามให้นะคะ สำหรับห้องนี้ ปกติแล้วสิเสียอยู่ที่พันกว่าบาท แต่ว่าพอดีน้องใช้สิทธิ์ราชการของพ่อนะคะ สิทธิ์จ่ายตรง ใช้สิทธิ์รักษาพยาบาล แต่ว่าเราก็ต้องจ่าย หนึ่งคืนสามร้อยบาทนะคะ หนึ่งคืนสามร้อยบาท ปกติอยู่ที่คืนละพันสองหรือพันสามประมาณนี้ ใช้สิทธิ์ของพ่อเขาก็เลยให้จ่ายสามร้อยบาทนะคะ ตู้เย็นก็บ่มีหยังค่ะ เพิ่นสิมีฟรีน้ำหนึ่งขวดให้นะคะ ในตู้ก็จะมีน้ำฟรีหนึ่งขวด ตู้เย็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องส้วม น้ำอุ่นก็มีนะคะ ซักผ้าตรงนี้ ไข้หวัดใหญ่นี่บ่รู้ว่าสิได้ออกโรงบาลมื้อใดนะคะ บ่แน่ใจนะคะ เพราะว่าในครอบครัวบ่เคยมีคนเป็นไข้หวัดใหญ่จักเที่ยค่ะ ก็เลยบ่รู้ก็แล้วแต่อาการของน้องเขาเนาะ บ่รู้ว่าอาการนี่สิดีขึ้นนี่สิจั่งใดถึงไข้ลดแล้ว แต่ว่าเปรียบเทียบว่าเราก็ยังไออยู่ ไออยู่ก็ต้องกินยาต่อนะคะ กินยาต่อให้มันเสร็จเรียบร้อย กระดาษทิชชู่ก็ใช้เปลืองนิดนึงนะคะ ใช้เป็นนิ่มๆมันก็บ่ได้ผลนะคะ เอาแบบแข็งๆแบบนี้มาใช้ มันสิซึมซับน้ำลายกับเสลดได้ อันนี้เป็นตู้ ตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้า เปิดตู้เสื้อผ้าออกมา นี่ก็มีสำหรับให้ญาติแขวนเสื้อผ้า ก็ความสะดวกสบายก็มีให้ทุกอย่างล่ะค่ะ โรงพยาบาลเพิ่นก็ได้ มีให้ทุกอย่างเลย จ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ